ครั้งที่ห้าร้อยหก
ข้อต่อไปนะคะ ท่านกล่าวถึงเรื่องของท่านพระพาหิยะมีข้อความว่า กับเรื่องของพระพาหิยะ ท่านก็มีเจตนา ความหวัง ความต้องการ อยากจะฟังธรรมของพระพุทธเจ้า ท่านก็ไปด้วยความหวังและต้องการ ครั้นไปถึงท่านก็ทูลขอให้พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรม แต่พระพุทธเจ้าก็ยังไม่แสดง ท่านก็ทูลขอเป็นครั้งที่สอง พระพุทธเจ้าก็ยังไม่แสดงธรรม ท่านจึงขอถึงสามครั้ง และอ้างเหตุผลของท่านขึ้นมา พระพุทธองค์จึงทรงแสดงธรรมให้ท่านฟัง ท่านก็ได้สำเร็จมรรคผล ด้วยความตั้งใจของท่านใช่ไหมครับ ขอให้อาจารย์อธิบายให้หายข้อข้องใจ ให้แจ่มแจ้ง สักหน่อยเถอะครับ เพราะยังมีผู้สงสัยอยู่มาก ท่านเจ้าของจดหมายนะคะ ลืมคิดถึงความจริงว่า ในขณะที่ท่านพระพาหิยะบรรลุคุณธรรม เป็นพระโสดาบัน เป็นพระสกทาคามี เป็นพระอนาคามี เป็นพระอรหันต์ ท่านเพียงแต่หวังหรือต้องการที่จะบรรลุ หรือว่าในขณะที่จะบรรลุนั้น เพราะสติเกิดขึ้นระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏถูกต้องตรงตามความเป็นจริง จึงได้รู้แจ้งอริยสัจธรรมได้ แสดงให้เห็นว่าธรรมะเป็นเรื่องละเอียดนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจประการใด ก็ควรที่จะได้พิจารณาโดยแยบคาย โดยถี่ถ้วนในเหตุและในผลจริงๆ เหตุกับผลต้องตรงกันนะคะ ถ้าสติของท่านพระพาหิยะไม่เกิดขึ้น ปัญญาไม่พิจารณารู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมในขณะนั้นตามความเป็นจริง ท่านไม่สามารถที่จะรู้แจ้งอริยสัจธรรมได้ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทราบว่าไม่ว่าจะเป็นท่านพระพาหิยะ ไม่ว่าจะเป็นบุคคลใดก็ตาม ขณะที่รู้แจ้งอริยสัจธรรมนั้น สติจะต้องเกิดระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่ปรากฏตามความเป็นจริง ปัญญารู้ลักษณะของสภาพธรรมะในขณะนั้น โดยสภาพที่ไม่ใช่ตัวตน จึงจะสามารถละคลายความเห็นผิดที่ยึดถือนามรูปว่าเป็นตัวตน และก็สามารถที่จะประจักษ์ความเกิดขึ้นและดับไปของนามธรรมและรูปธรรม รู้แจ้งอริยสัจธรรมเป็นพระอริยเจ้าได้ ไม่ใช่เพียงแต่อยากแล้วก็ไปทูลขอด้วยเหตุเพียงเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถที่จะรู้แจ้งอริยสัจธรรมได้ ท่านผู้ฟังที่ฟังเรื่องการเจริญสติปัฏฐานเนี่ยนะคะ ท่านก็มีความอยากใช่ไหมคะ ไม่ใช่ว่าโดยที่ เพียงฟังก็จะหมดความอยากไปได้ หรือว่าเพียงแต่ปรารถนาที่จะได้ เฝ้าพระผู้มีพระภาคแล้วฟังธรรมเท่านั้นก็จะรู้แจ้งอริยสัจธรรม แต่เหตุจะต้องสมควรแก่ผล คือจะต้องรู้ว่าสติคืออย่างไร เมื่อสติเกิดขึ้นระลึกรู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมต่างกันอย่างไร ปัญญาถึงความสมบูรณ์ได้เพราะเหตุใด และก็ปัญญาต้องละคลายเพราะรู้ทั่วจนชินจึงสามารถที่จะ เป็นปัญญาที่สมบูรณ์ขึ้นตามลำดับขั้นได้ ข้อต่อไปที่เป็นข้อสงสัยของท่านเจ้าของจดหมายมีข้อความว่า อีกเรื่องหนึ่งที่ผมได้ฟังพระท่านเทศน์ทางวิทยุกระจายเสียงคือเรื่องของพระจุลบันทก ผมได้ฟังพระท่านเทศน์ว่า มีพระพุทธเจ้านำผ้าขาวไปให้พระจุลบันทกพิจารณาลูบคลำและมีคำบริกรรมอีกด้วยท่านว่าอย่างนั้น แต่ผมก็จำได้บ้างผิดผิดถูกถูก อันนี้จะไม่เป็นการสร้างภาพขึ้นมาหรือครับ ตามที่เล่ามานี้ผมได้ฟังจากพระท่านเทศเท่านั้นไม่ได้เรียนจากคัมภีร์หรือตำราเลย นี่ก็เหมือนกันนะคะคือเป็นข้อสงสัยของท่านที่ท่านเข้าใจว่าเพียงแต่พระผู้มีพระภาคทรงให้ท่านพระจุลบันทกลูบคลำผ้า ท่านพระจุลบันทกก็สามารถที่จะรู้แจ้งอริยสัจธรรมได้ นี่เป็นความเข้าใจผิด เพราะเหตุว่าการที่จะรู้แจ้งอริยสัจธรรมได้นั้นมีหนทางเดียวนะคะคืออบรมเจริญสติให้ปัญญา รู้ชัดในลักษณะของนามธรรมและรูปธรรม แต่เพราะเหตุว่ากิเลสเนี่ยค่ะมีมากเหลือเกิน ท่านผู้ฟังที่อบรมเจริญสติปัฏฐาน ย่อมทราบว่าสติของท่านก็เกิดบ้าง ระลึกรู้ลักษณะของนามนั้นบ้างรูปนั้นบ้าง แต่ยังไม่พอ ยังไม่ถึงการที่จะละการยึดถือนามธรรมและรูปธรรมว่าเป็นตัวตนเป็นสัตว์เป็นบุคคล ท่านยังจะต้องเจริญสติ ระลึกรู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรม ทั้งทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ จนกว่าท่านเองจะรู้ว่าความสงสัยในลักษณะของนามและรูปค่อยๆลดลง และความรู้ในลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมค่อยๆเพิ่มขึ้น ต้องเป็นบุคคลที่ตรงต่อตัวเองนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้ที่ไม่ตรงต่อตัวเองคือคิดว่าการที่จะเป็นพระอริยเจ้านั้นโดยการไม่ต้องรู้อะไร ไม่ต้องรู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมที่กำลังปรากฏ นั่นเป็นความเข้าใจผิด ถ้าจะให้ท่านผู้ฟังเนี่ยค่ะลูบคลำผ้าขาวเดี๋ยวนี้คนละผืน จะเป็นอย่างท่านพระจุลปันถกไหมคะ เมื่อไม่เป็นก็เพราะเหตุว่าสะสมมาต่างกันเพราะฉะนั้นจะใช้วิธีเดียวกันอย่างเดียวกันเหมือนกันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เลย แต่พระผู้มีพระภาคทรงทราบอัธยาศัยว่าด้วยธรรมเทศนาอย่างนี้ ด้วยการประพฤติอย่างนี้บุคคลนั้นจะระลึกขึ้นได้ถึงการที่เคยสะสมมาที่จะน้อมไปสู่ความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความเป็นอนัตตาของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ เพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคมิได้ทรงให้ภิกษุทุกรูปลูบคลำผ้า แต่ทรงให้ท่านพระจุลบันทกลูบคลำผ้าเพราะเหตุว่าท่านเคยสะสมการที่จะละคลายมา ในการที่จะระลึกถึงความเป็นปฏิกูล ของ รูปธรรมที่เกิดจากร่างกาย เพราะฉะนั้นเมื่อเคยสะสมมาที่จะหน่ายที่จะคลายที่จะเห็นโทษเห็นความเป็นปฏิกูลของรูปอย่างนั้นจึงเกื้อกูลให้ท่านเกิด ละคลายการยึดถือนามธรรมและรูปธรรมเป็นตัวตน ท่านผู้ฟังเคยฟังพระธรรมที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงไว้ จากบุคคลนั้นบ้างบุคคลนี้บ้างมากมายหลายเรื่อง รู้สึกว่าบางตอนบางส่วนก็เกื้อกูลแก่ท่านเป็นอันมาก ตามอัธยาศัยที่ต่างกัน การที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงพระธรรมนานาประการเนี่ยค่ะเพื่อเกื้อกูลแก่สัตว์โลกที่มีอัธยาศัยต่างกันจริงๆท่านผู้ฟังรู้ชาติก่อนไหมคะ ชาตินี้ค่ะ จะเป็นชาติก่อนของชาติหน้าที่ชัดเจนมาก ชาติก่อนที่แล้วไปนะคะ ไม่สามารถที่จะรู้ชัดได้ แต่ชาตินี้สิคะท่านรู้ชัดยิ่งกว่าใครว่าท่านทำกุศลกรรมอะไรบ้าง ท่านทำอกุศลกรรมอะไรบ้าง และก็ชาตินี้ค่ะจะเป็นชาติก่อนของชาติหน้า เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านสะสมมาในชาตินี้ไม่ว่าจะเป็นความเข้าใจในเรื่องพระธรรม ก็จะเป็นสิ่งที่สะสมสืบต่อไปถึงชาติหน้าที่จะเกื้อกูลให้ท่านเกิด น้อมระลึกถึงความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความเป็นอนัตตาของสภาพธรรมะที่จะปรากฏในชาติหน้า เพราะเหตุว่าท่านเคยสะสมมาแล้วในปัจจุบันชาตินี้ ท่านรู้สึกว่า ท่านไม่ทราบเรื่องชาติก่อนเลยใช่ไหมคะ แต่เมื่อวานนี้ค่ะเป็นชาติก่อนแล้ว ถ้าท่านละคลายการยึดถือนามธรรมและรูปธรรมจริงๆไม่เห็นว่าเป็นตัวท่าน แต่ถ้าท่านยังยึดถือว่าเป็นตัวท่าน เมื่อวานนี้ก็เป็นเมื่อวานนี้ของท่านยังไม่ใช่ชาติก่อน แต่ถ้าท่านหมดเยื่อใยที่จะยึดถือนามธรรมและรูปธรรมว่าเป็นตัวตนนะคะเมื่อวานนี้คือชาติก่อนจริงๆเคยไปไหนมา ก็เป็นสิ่งที่ผ่านไปแล้วเป็นอดีตไปแล้วเป็นชาติก่อนจริงๆเพราะเหตุว่าชาติหน้าก็จะเหมือนชาตินี้ค่ะต่อกันอย่างรวดเร็วมากเหมือนเมื่อกี้นี้กับขณะนี้ สำหรับวันนี้ขอตอบจดหมายข้อสี่ ที่ท่านถามว่า อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องนางวิสาขา ผมได้ฟังว่า สำเร็จโสดาตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ แต่มีบุตรถึงยี่สิบคน อันนี้จะเป็นการยินดีในโลกหรือไม่ จะขัดกันกับคำว่าพึงละความยินดียินร้ายในโลกให้พินาศหรือไม่ครับ การบรรลุโสดานั้นละความยินดียินร้ายในโลกกันแค่ไหนแน่ โดยมากจะเป็นความสงสัยของท่านผู้ฟังเสมอนะคะเพราะเหตุว่าท่านไม่ทราบว่า ปัญญาที่รู้สภาพลักษณะธรรมะตามความเป็นจริงนั้น จะละกิเลสตามลำดับขั้นอย่างไร เพราะเหตุว่ากิเลสมีมากเหลือเกิน ในวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยค่ะ จริงไหมคะ หรือว่ายังไม่มีใครเห็นกิเลส ถ้าบอกว่ามีน้อยหมายความว่ายังไม่เห็นกิเลสตามความเป็นจริง แต่ถ้าทราบว่าวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยกิเลสมากเหลือเกิน ทั้งทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ผู้ใดทราบอย่างนี้แสดงว่าผู้นั้นรู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริง ว่ากิเลสนั้นมีมาก เพราะฉะนั้นเมื่อพระอริยเจ้า รู้แจ้งอริยสัจธรรม ย่อมดับกิเลสเป็นลำดับขั้น สำหรับพระอริยเจ้าที่เป็นพระโสดาบันบุคคลนั้น รู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริง จึงละการยึดถือสภาพธรรมะเป็นตัวตนเป็นสัตว์เป็นบุคคล สภาพธรรมะทั้งหลายในวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยนะคะซึ่งทุกท่านมีมาก ทั้งหมดนี้พระโสดาบันรู้ว่าไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตน และไม่ใช่เป็นการรู้โดยการเพียงคิดพิจารณาศึกษาตามที่ได้ฟังเข้าใจตามที่ได้ฟังว่าสภาพธรรมะทั้งหลาย เป็นอนัตตาสัพเพธัมมาอนัตตา ไม่ใช่เพียงคิดอย่างนี้นะคะแล้วก็เป็นพระโสดาบัน เพียงคิดเพียงเข้าใจ ยังไม่ใช่พระโสดาบันบุคคล แต่พระโสดาบันบุคคลจริงๆปกติธรรมดาของท่านวันนี้มีกิเลสเท่าไหร่ พระโสดาบันบุคคลรู้สภาพธรรมะที่ปรากฏตามความเป็นจริงว่า เป็นสภาพธรรมะแต่ละชนิด แต่ละลักษณะ ที่เกิด จึงได้ปรากฏขึ้น และที่จะเกิดขึ้นได้ก็ต้องมีเหตุปัจจัยปรุงแต่งจึงทำให้สภาพธรรมะแต่ละชนิดนั้นเกิดขึ้น เช่นทางตาที่กำลังเห็น ทุกท่านเห็นอยู่เป็นปกติ ผู้ที่ไม่ใช่พระโสดาบันบุคคลก็เห็น แต่ว่าเราเห็น มีการยึดถือการเห็นเป็นตัวตน เพราะสติไม่เกิดขึ้นระลึกรู้ว่า สิ่งที่กำลังปรากฏทางตานั้นเป็นแต่เพียงสภาพธรรมะที่ปรากฏได้เฉพาะทางตา ไม่ปรากฏทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย และถ้าไม่มีจิตคือสภาพรู้ธาตุรู้อาการรู้ที่กำลังรู้สิ่งที่ปรากฏทางตาแล้วแล้วก็ สิ่งที่ปรากฏทางตาในขณะนี้จะปรากฏไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นผู้ที่จะเป็นพระโสดาบันบุคคลจริงๆ สติจะต้องระลึกรู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริง รู้ว่าสภาพรู้ธาตุรู้ที่กำลังเห็นสิ่งที่ปรากฏทางตาไม่ใช่ตัวตน และไม่ใช่สิ่งที่ปรากฏทางตาซึ่งเป็นรูปธรรม เพราะฉะนั้นในวันหนึ่งวันหนึ่งนะคะแต่ละท่านก็เห็น และเมื่อเห็นแล้วก็ยังรับรู้สิ่งที่เห็น ต่อเป็นเรื่องราวต่างๆทางใจสั้นบ้างยาวบ้าง เห็นอะไรบ้าง มากมายหลายอย่าง เห็นแล้วนึกถึงเรื่องนั้นเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาใช่ไหมคะ ถ้าเป็นสิ่งที่ท่านไม่คุ้นเคยสนิทสนม การต่อเรื่องก็ต่อสั้นๆ เพียงแต่เห็นว่า สิ่งนั้นคืออะไร ถ้าผ่านตลาดก็ขายยังไงหรือว่าใครกำลังทำอะไรเป็นบุคคลนั้นบุคคลนี้กำลังซื้อขายสิ่งนั้นสิ่งนี้ต่างๆนี่เป็นการต่อเรื่องสั้นๆแต่ถ้าเห็นบุคคลที่ท่านคุ้นเคยสนิทสนมญาติพี่น้องเพื่อนฝูง เวลาเห็นแล้วเนี่ยค่ะ ต่อเป็นเรื่องยาวไหมคะ ยิ่งบุคคลใกล้ชิดในครอบครัว ต่อทั้งวันเลย มีเรื่องราวประกอบต่างๆนานา จาก วันนี้ไปเป็น ระลึกถึงอดีตเมื่อวานนี้เมื่อวันก่อน เดือนก่อนปีก่อน และก็ถึงอนาคตด้วย นี่คือการต่อเรื่องจากทางตาที่เห็น ทางหูที่ได้ยิน ทางจมูกที่ได้กลิ่น ทางลิ้นที่ลิ้มรส ทางกายที่กระทบโผฏฐัพพะ และทางจิตใจนี่ค่ะ ก็คิดนึกเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ ซึ่งผู้ที่จะเป็นพระโสดาบันบุคคล ก็มีชีวิตจากปุถุชนธรรมดา แต่ว่าสติระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะแต่ละลักษณะที่ปรากฏ อบรมจนกระทั่งเป็นปัญญาที่รู้ชัดจริงๆ ในลักษณะของนามธรรมและรูปธรรม จึงจะละการยึดถือนามธรรมและรูปธรรมเป็นตัวตน แต่ว่าก่อนที่จะเป็นพระโสดาบันบุคคล มีโลภะ มีโทสะ มีความยินดีในรูป ในเสียง ในกลิ่น ในรส ในโผฏฐัพพะ ตามความเป็นจริงที่สะสมมาเกิดขึ้นปรากฏ เพราะฉะนั้นพระโสดาบันบุคคลไม่ได้เข้าใจผิดว่าตัวท่านเป็นพระอรหันต์ที่ไม่มีโลภะ ไม่เข้าใจผิดว่าตัวท่านเป็นพระอนาคามีบุคคลที่ไม่มีโทสะ ไม่เข้าใจผิดว่าตัวท่านเป็นพระสกทาคามีบุคคล ที่เบาบางจากการติดข้องในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ แต่ท่านเป็นผู้ที่รู้สภาพธรรมะที่ปรากฏเกิดขึ้นตามความเป็นจริงว่าไม่ใช่ตัวตน เพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิตของพระโสดาบันบุคคลนะคะ ไม่ต่างกับปุถุชนโดยอาการที่ปรากฏภายนอก เช่นท่านวิสาขามิคารมารดา ท่านก็มีการครองเรือน สติระลึกรู้ลักษณะสภาพธรรมะที่เกิดขึ้นเพราะปัจจัย รู้ว่าเป็นโลภะเป็นความยินดี ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะ ที่เกิดขึ้นเพราะมีการสะสมเป็นปัจจัย แต่ไม่ใช่ตัวตน ความยินดีความพอใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะ ไม่ใช่ตัวท่าน เป็นแต่เพียงลักษณะของนามธรรม ที่เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย เพราะฉะนั้นสำหรับพระโสดาบันบุคคลนะคะ เพราะอบรมเจริญปัญญา เพราะสติระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะ แต่ละลักษณะ ตรงตามความเป็นจริง จึงละการยึดถือสภาพธรรมะ ทั้งปวงว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวตนได้ แต่ท่านไม่ใช่พระสกทาคามี ไม่ใช่พระอนาคามี ไม่ใช่พระอรหันต์ เพราะฉะนั้นผู้ศึกษาและปฏิบัติธรรมะ ต้องเข้าใจเหตุผลและสภาพธรรมะตามความเป็นจริง ถ้ามิฉะนั้นแล้วนะคะท่านเองจะไม่รู้แจ้งอริยสัจธรรม เพราะท่านไม่เข้าใจความต่างกันตามความเป็นจริงของพระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีและพระอรหันต์ และท่านก็ไม่ทราบว่าทำยังไงปัญญาที่จะรู้ลักษณะของสภาพธรรมะตามปกติตามความเป็นจริงตามที่ท่านสะสมมา จนสามารถที่จะละคลายความไม่รู้การหลงยึดถือสภาพธรรมะเหล่านั้นเป็นตัวตนเป็นสัตว์เป็นบุคคลได้ ท่านจะข้ามเว้นการระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะ ที่เกิดปรากฏตามปกติตามความเป็นจริง ข้อต่อไป คือข้อห้า ท่านเขียนถามมาว่า แต่การเจริญสติตามสำนัก กับการเจริญสติตามปกตินั้น ผมคิดว่า คงถึงจุดประสงค์ด้วยกันทั้งสองทาง แต่ความเห็นยังไม่ตรงกันนั่นเอง เหมือนกับศีลข้อที่หนึ่ง ก็มีท่านผู้รู้ค้านว่าแปลไว้ผิด ผมได้ฟังในรายการของท่านคนวัดมานานแล้ว ผู้ค้านค้านว่า คำว่าปานาหมายถึงสัตว์ที่มีลมปาน ที่มีลมปานะท่านเขียนอย่างนี้นะคะ แต่ผู้แปลไว้ก่อนแปลว่าห้ามไม่ให้ฆ่าสัตว์ที่มีชีวิต สัตว์ที่มีชีวิตกับสัตว์ที่มีลมปานก็เป็นประเภทเดียวกันใช่ไหมครับ ถ้าแปลว่าห้ามไม่ให้ฆ่าสัตว์ที่มีลมปาน ผู้ฟังที่ไม่ได้ศึกษาฟังไม่รู้เรื่อง ถ้าแปลว่าห้ามไม่ให้ฆ่าสัตว์ที่มีชีวิต ผู้ฟังรู้เรื่องกันทั่วไป แม้คนไม่รู้หนังสือก็ฟังรู้เรื่อง หรือผู้ค้านจะเห็นเป็นอย่างไรก็ว่ามา จะเว้นอย่างไหนก็สำเร็จเป็นศีลข้อหนึ่งได้เหมือนกัน ขอให้อธิบายให้ละเอียดหน่อยนะครับผมยินดีรับฟัง เรื่องการไปสู่สำนักปฏิบัติ กับการเป็นผู้มีปกติอบรมเจริญสติปัฏฐาน ไม่ใช่เรื่อง ของพยัญชนะเหมือนอย่างเรื่อง ศีลข้อที่หนึ่งนะคะที่ท่านยกตัวอย่างว่า หมายถึงสัตว์ที่มีลมปราณคือลมหายใจ หรือว่าจะใช้คำว่าสัตว์ที่มีชีวิตก็ได้ นี่ไม่ใช่เรื่องว่าจะใช้คำไหนก็ได้ แต่เป็นเรื่องความเข้าใจข้อปฏิบัติว่าการที่จะละกิเลสได้จริงๆ การที่จะอบรมให้ปัญญารู้ชัดในลักษณะของสภาพธรรมะตามความเป็นจริงนั้น จะต้องอบรมเจริญอย่างไร สติคืออย่างไร ปัญญารู้อะไร ขณะนี้มีลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ ใช่หรือไม่ใช่ เป็นสภาพธรรมะหรือเปล่า ที่กำลังปรากฏ ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ เป็นของจริงหรือเปล่า กำลังไม่รู้ในลักษณะของสิ่งที่ปรากฏ ความไม่รู้ก็เป็นสภาพธรรมะชนิดหนึ่งซึ่งมีจริง เพราะเหตุว่ากำลังไม่รู้จริงๆ ในลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมที่กำลังปรากฏ และความไม่รู้นี้นะคะ จะหมดไปได้ โดยการอบรมเจริญสติ ที่จะระลึกรู้ ลักษณะของสภาพธรรมะ ทีละเล็กทีละน้อยจนกว่าจะชิน จนกว่าจะรู้ชัดในความเป็นปกติของสภาพธรรมะที่ปรากฏ หลายท่านอาจจะบอกว่าระลึกไม่ถูก ระลึกแล้วก็ยังรู้ไม่ได้ เป็นความจริงไหมคะ ระลึกนิดเดียวแล้วจะให้รู้ชัดได้ยังไง ในเมื่อความไม่รู้เนี่ยค่ะ สะสมมามากมายเหลือเกินในอดีตอนันตชาติ และทั้งในปัจจุบันชาตินี้ก่อนที่จะได้ฟังเรื่องของการเจริญสติปัฏฐานด้วย และก็เพียงระลึกนิดเดียวจะให้เป็นความรู้ชัดในลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมถึงกับจะละการยึดถือ นามธรรมและรูปธรรมเป็นตัวตนเป็นสัตว์เป็นบุคคลในทันที หรือว่าให้เป็นไปรวดเร็วอย่างใจเนี่ยจะเป็นไปได้อย่างไร